เห็นก็เข้าไปข้างในกัน ผมไม่ได้ขึ้นไปเลย
เทวดานี่บวชเยอะ
<chuckles>
กำลังวาดรูปภาพอยู่
<laughs>
เดี๋ยวกินข้าวก่อนไปกินข้าวก่อน
ครับ
จ้ะ
เดี๋ยวจะหิว
ก็หิวอยู่อาจารย์
แรง
หนูเด็กสร้างอาจารย์ด้วยนะ
อะไรเงี้ยอิ่มบุญอิ่มบุญ
สร้างภาระให้อาจารย์ทุกวัน
รู้บอกมาอาจารย์ก็อิ่มอกอิ่มใจแล้ว
ใช่ใช่
ใช่
มาก็ดีใจแล้วล่ะ
ใช่อาจารย์
เดี๋ยวพาไปเที่ยว เพิ่งรีบกลับแล้วกัน
ค่ะ โอ้หนูไม่รีบอาจารย์
โอเคอยู่ทั้งวันแล้ว
ค่ะอยู่ได้ค่ะ
อาจารย์จะพาไปเที่ยววัดวัดหนึ่ง
วัดอะไรอาจารย์
หลวงปู่เท่า
ค่ะอาจารย์โอเคค่ะนี่หัวเราะ ยิ้มอาจารย์ยิ้ม
แล้วมาเรามากี่คนเนี่ย
ก็มาหลายคนอยู่แต่ว่าวันนี้พี่น้ำตาลก็ไม่ได้มาไงคะ
อืม
แม่ครัวใหญ่หนูไม่ได้มาเพราะว่าเขา อะไรนะติดงานศพด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ค่ะ ถุงเนี้ยค่ะเตรียมให้อาจารย์แล้วเนี่ย
อืม
ขนมหนูกลัวอาจารย์หนูอด
โอเค ให้พี่เดือนอะไรกันนะ
โอเคค่ะอาจารย์
เพราะของอาจารย์
โอเคค่ะอาจารย์ <laughs> หัวเราะหัวเราะ
ตอนกินข้าวก่อนเลยจะได้มาถวายบุญนะ
โอเคค่ะ หนูเดี๋ยวหนูเอาไว้ใต้โต๊ะก่อนก็ได้อาจารย์หนูยังหาพี่เดือนไม่เจอ
ให้กับ ไม่ใช่สมบัติก็ได้บอกว่าฝากไว้ให้อาจารย์ด้วย
ค่ะ โอเคค่ะอาจารย์
ที่สมบัติหรือไม่ชีเล็กก็ได้
เพราะว่าหนูแจกคนเยอะแล้ว
ว่าแบบ ไอ้เจ้า
ขนมอันนี้ไว้ให้อาจารย์ค่ะ ค่ะ